เครดิตคือมีภาษีซื้อเนี่ยมากกว่าภาษีขาย ยกตัวอย่างเช่น ภาษีขายเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนบาท
ภาษีซื้อ
ภาษีซื้อแสนสอง จะเห็นว่าภาษีซื้อจะมากกว่าภาษีขาย แบบนี้เราจ่ายเงินไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เราก็จะขอคืน สองหมื่น หรือเครดิต เครดิตคือฝากเงินไว้ที่สรรพากรก่อน สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเต็นท์รถต้องเครดิตอย่าขอคืนนะคะ เพราะขอคืนก็จะถูกตรวจ อันนี้อาจารย์ขอใส่เป็นวงเล็บแล้วกันเนาะ เป็นเครดิต นี่ค่ะนะคะ เครดิตนี้ก็จะยกยอดในแบบภพสามสิบข้ามไปเดือนถัดไปนะคะ พอไปถึงเดือนมีนาคมค่ะ มีเดือนมีนาคมก็จะเกิดภาษีขายอีก เกิดภาษีซื้ออีกนะอ่ะเกิดขึ้นเท่าไหร่คะ ภาษีขายเกิดขึ้นที่ แปดหมื่น บาท ภาษีซื้อ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาท อ่า สรุปในเดือนมีนา เราอ่ะจะต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเพราะเรามีเครดิต เครดิตนี้ก็จะต้องยกมาใช้ในเดือนนี้ ปรากฏว่าลืมค่ะ ไม่ได้ยกเครดิตมาใช้ ลืมเครดิตตัวนี้นะ ไม่ได้ยกมา ต่อมามาเดือนเมษา พอมาเดือนเมษาเกิดภาษีขายแสนห้า เกิดภาษีซื้อที่ค่ะหกหมื่น จะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่คะ เก้าหมื่น พอมาเดือนเมษานะคะ จะยื่นภาษีละ นึกขึ้นได้ว่าตัวเองเนี่ยเคยมีเครดิตค้างไว้ในเดือนกุมภา ก็เลยจะเอาเครดิตของเดือนกุมภาที่เคยลืม มาใช้ในเดือนเมษา
ตัวเนี้ย ยกยอดข้ามเดือนมาเพื่อมาหักตัวนี้ที่จะต้องจ่ายเก้าหมื่น
ใช่ค่ะ กะว่าเอา เก้าหมื่น ลบ สองหมื่น จะเหลือ เจ็ดหมื่น แล้วจะจ่าย เจ็ดหมื่น ไม่ได้ ลืมแล้วลืมเลยค่ะ ทั้งหมด สองหมื่น นี้ถือว่าตัดทิ้ง อันนี้คือต้องระวังว่าเราจะมีการลืมไหม ในทางปฏิบัติค่ะ ชอบเอา สองหมื่น นี้มากรอกเข้าไปในเดือนนี้ สองหมื่น แล้วตัวเองก็ไปจ่ายที่
เจ็ด
เจ็ดหมื่น ถามว่ากรอกแบบนี้ได้ไหม ได้ แล้วระบบก็ยอมสรรพากรก็รับแบบค่ะ แต่จะถูกปรับย้อนหลัง ต้องคอยตรวจดูดีๆ